อ่าสวัสดีครับ
ของใครเอ่ย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อแม่ฮักแพงลำเพลินโชว์ Official นะครับ
ไว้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 ตายแล้วบ่ได้เด้อเฮาช่องแรก
แม่นหยังน้อนั่นแม่นหยังน้อนั่น
เฮาฮู้แล้วว่าเป็นหยังน่ะบ่ได้ครับถ้าบ่ได้นี่บ่ยอม
โอ้
เอาไปลอกไหม
อยากได้
ใช่
อยากได้อยากได้อยากได้
ให้ให้หนูเบิ่งก่อนพ่อ
อยากได้อยากได้อยากได้
ให้ให้หนูเบิ่งก่อน
เออสวยอ่ะเสร็จแล้วมันตายแล้ว
น่ารักบ่พ่อตุ้ย
น่ารักลอลิง
อีแม่สวบเอาก้อนหมูเหรอ
อีหยังวะ
อ้าวทำไมไม่มีเชือกอ่ะ
ค่ะเอาเอาเอาก้อนหมูล่ะค่ะ
อันนี้คือมันมีเสือกแม่
เอามีเชือกด้วยเหรอ
มีค่ะ
อันนี้ไม่มี
อันนี้ไม่มีหรือว่ามันเหี่ย นั่นแม่เห็นวางอยู่เบาะน่ะ ไปเบิ้งน่ะหมู่หนึ่งมีบ่
จำกัดใช่ไหมเนี่ย
จำกัดค่ะ
จำนวนจำกัดพี่
อันนี้คือลิขสิทธิ์
เอาพ่อ
น้อง
ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่ง เชือกหายไหม
จะมีการเล่นเกมอยู่ในไลฟ์สดอ่ะ
ต้องว่ากันอันนี้มันนอกเหนือเนี่ย
อ่า แมนอันนี้มันนอกเหนือเพิ่นเพิ่นอยากได้เด้นี่นะ
เอ้า
บ่ได้จังได๋ ของลูกแม่
ของลูกไหมติ
บ่มีได้แม่
บ่มีบ่บ่มีก็แปลว่าบ่มีแล้ว
เนี่ย
เชือกมันคือหาย
ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เอา
บ่เป็นหยังดอกบ่ค่อยได้
เอาก็ได้ปะ
บ่บ่ค่อยได้หิวดอก ถือเอาส่วนมากมีแต่ถือเอานั่นแหละ
ของมาบ่ครบ
บ่
ออกมาหาพ่อตุ้ยพี่
มันมันต้องครบแหม
กล้องมา
ไปเอากล่องไหมเอา
เอามาใส่อีกก่อนหนึ่ง
กองไม่ก็ได้สู้แน่ไหน
เอาไปแกะมา
อ๋อนึกว่าอยู่ในนี้
เอาไข่เบิ้ง
อยู่เปิดโอ้
เออมันอยู่ใน
ไข่เบิ้งอ่ะรุ่นเบิ้งรุ่น
ย
หันบ่
เบิ้ง ไอ้ตุ้ยอันนี้ลิขสิทธิ์บ่
แม่นนี่
บ่
บอดอก
พ่อถือกล้องไว้
ให้ฝรั่งผม
เด้
บ่มีบ่เชือกนี่เด้
เลิศ
นี่ไง
นี่คืออะไรนี่
อันนี้คือพวงกุญแจหรือเปล่า
หัวจุก หัวจุกปิดไง
อืมมันมันปิดบ่ได้โอ้ยหล้อด
โอ
อันที่ปิดยังไง พวงกุญแจต่างหากใส่
มันเป็นพวงกุญแจ
มันเป็นพวงกุญแจไหมอ้าย
เลิศ
อืม
น่าจะห้อยสายมันน่ะ
ห้อยสายอ่ะ
คือดีเถอะวะ
โอ้ยสิได้บ่เนาะพ่อตุ้ยสั่งมาใหม่อีกบ่เนาะ
อืมสร้างเว้ามาสร้างเว้าเป็นเจ้าพ่อน้อยใจเถอะเนาะหือ
สั่งมาใหม่กัน ใบละ
โอ้ยไปนี่ก็ได้ดอกเนี่ย
ใบ เอ้ย
โบยอมเด้โบยอมโบยอมเด้
อันนี้คืออะไร
ที่ปิดไงอยู่ในนั้น
ที่ปิดนั่นตัวลูกที่ปิดหลอดตัวตัว
ไปหาซื้อบังไฟ
เอาเอาถือมานี่ขึ้นอย่างถือมาโซ่มา
นี่จุก
ถือมาอ้างค่ะ
ปิดหลอดนี่
ถือมา
เอ้ย
ถือมาอ้างคนบ่ได้
ของพ่ออยู่ใส่เนาะของ ของพ่อกับของแม่อยู่ใส่เนาะเนาะ
เปิดไหนๆก็เปิดไหนๆก็เปิดแม่งกันนะเออแม่ดวงมาตัวแม่ดวงกับแต่งตัวเรียบร้อยเนี่ย
เดี๋ยวถือเอาถือเอา
บอกอยู่ใส่ล่ะ
อ่าหาอย่างตั้งหูว่าลูกสิมาน่ะ
ของของพ่อตุ้ยกับของแม่ดวงอยู่ใส่เนาะ
บอเอาเดียวก็ได้เพราะเอาอะไรผู้อื่นซะ
คนคนละคู่ตัว
บอเอาเดียวพอ
เดี๋ยวเราไปแจก
นั่นแหละอันเดียว
แจก
พออันเดียวพอ
เอาใส่กล่องแล้ว
อันเดียวน้ำกันแหมสองคนต่อหนึ่งอันแหม
เออ โอ้ยโหดโหดโหด ดวงเลย
เอา
มาเอาสักแล้วพ่อท่านมาเอา
เดี๋ยวให้หนูเปิดกล้องที่หลังรถบักหลายนึง แม่สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
รถพี่ตันตอนนี้
เอ้า เราได้ เราได้ตังค์ตัวนี้ อืม อยู่ในรถคัก ๆ อยู่ในรถคัก ๆ
มาแล้วมาแล้ว
เอากาโตะกาโตะ
ยา
มาดวงมาดวงมาเนี่ยมาดวง
แข่ง แข่งกับน้อยๆเสมอเอาไหมดู สวัสดีครับ
เอาไหม
สมาชิก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โอ้ย
ได้แม่อย่างเบิ้งมีอย่างมีมีอย่างลูกเรียนอย่างแม่ถามหน่อย
นำไป
ไอ้นั่นของที่ระลึกเขาดูคลิปแล้ว
อ้าว ดูคลิปแล้ว
ใส่น้องของแม่ดวง
ขอบคุณแม่ดวงนะครับ ดูคลิปแล้วแม่ดวงมา
เอา เลื่อนหลังรถนะ
ผมเป็นอย่างดอกอันนี้ก็ได้อันนี้เอาไว้เอฟซีซะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่อย่างดอกเอานี่ก็ได้ดอก
เอาพี่จ้างไปใส่มาตั้งหลายมือ
อ้าว
อ้าว
ผู้ใดไม่บอกคือไงคือไปนั่งเฝ้าผู้สาวมาแม่ผู้
เอาผมมีเส้นด้วย
พ่อแม่หนองลูกปิยา
บ่
โบเมนบักหลายมือแล้วอ้ายไปใส่จ้ะ
ไปทำหน้าที่
นั่นนั่นนั่นน้องน้องสอบถามแล้วอ้ายไปไสบ่เห็นมันหลายมื้อว่าซั่นฮะ
อยู่บ้านเฮ็ดธุระอยู่บ้าน
ว้าวผู้สาว
สาวใส่อีก
เอาบ่ได้เอ้ยอย่างนี้ล่ะบ่ได้บอกอย่างนี้ล่ะ
คือได้ยินคือได้ยินว่ะ
ฟ้องลุงปิยะอ่ะแม่งั้นแม่ไปนี้ไป
จางจางเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
อ่า แม่ได้แล้ว
ได้เลย ไอ้จ้างต้องเอาป่ะนี่
มีมีลายเซ็นพร้อมบ่นะ
เรื่องไอ้บ่
มีไรเช่นพ่อ
นั่นดิ
นี่ไง อันนี้ให้ให้
ลายเซ็นเพิ่น
แม่ดวงกับพ่อตุ้ยใช้ด้วยกันนะคะ
จ้าแค่นั้นแหละที่เหลือไปเอฟซีซะจ้างบ่เอาจ้างมาสละซื้อ
อ่า
ของพ่อตุ้ยก็ร้อยของแม่ส่งไปผู้อื่น
มีอยู่ค่ะมีอยู่
อย่างนี้
ส่งไปให้
สิส่ง
ส่งไปให้คนนั้นไง
นั่น มีคนนั่นอีกบ่
โอ้
คนที่นัด
ย
มีคนนั่นอีกบ่นะ
คนที่นัดมือปิด
อุ้ยเดี๋ยวนี้กดไลค์รัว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 เลย
ปวดโอ้ยไม่หรอก
พอเขาถ่ายคลิปเขาก็จะบอกกันหลังรัวรัวรัวฮะ
ผมท้องระยองว่ะ
โอ้ย
ผมท้องระยองว่ะ
แมน
เออผมทองระยองก็มีบัดนี้ พอดีตัวสิได้ไประยองอยู่
แถวพุ่นละ
ไปแล้วพ่อตุ้ย
สู้ผมฟังไหม
ไปแล้วพ่อตุ้ย
แล้วจะทิ้งหมดแล้วแชร์
เอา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 
พี่คิวพี่คิวเหรอ
เอาวันนี้บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสอดแจ้ง
บ่ อืม
เราจะเจอกับเราอีกทีทำงานวันเว้นอาทิตย์นะครับ ยี่สิบสามยี่สิบสี่บาทเลขสี่งานนะพี่น้องเด้อบอกพี่น้องพี่น้องไม่ตั้งใจกันตักขี้หอดกันกับเขามา
อา
มาเบิ่งใหม่ตั้งใจหลายๆได้จบไปได้บัตรฤดูกาลเนี่ย
อาฟังพ่อตุ้ยครับ ฟังพ่อตุ้ยแล้วนะครับ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเจอกัน
ออนทัวร์รอบสุดท้าย
พูดละ อันละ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 
ก่อนปิดฤดูกาล
พูดละละพูดละทั้งนานลงกันพูดละ
ฮะ
เออ
อ๋อไปหาผมของอะไรอยู่
ทาง ทาง นั่นเห็นบ่ลูกสาวว่าทางผมทองระยองพะนะ
โอ้ยลงกันนั่นแหละเอาคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีบ๊ายบายสวัสดีครับพี่น้องใส่ก่อน
ไปแล้วพ่อตุ้ยไปแล้ว
ไปดาวเนี่ยไปมาไปก็จะกำลังแจกปอยได้ปอยของ
โอ้น้อยโบสถ์ โบสถ์คืองามแต่ว่าโบสถ์เก่าแหม
เสียงดวงปะ
เสียงดอง
ดูเสียงดวง
เสียงเสียงค่ะเสียงแต่ว่าอยากเล่นบังไฟ
ไปซื้อไปไปซื้อออกไป
ปะๆ แม่ปะแม่
ไปไปงานก่อน
ไปสอยดาวปะ
เจ้าเฮ็ดหน้าแบบนั้น
อย่ามาขยี้
โอ้ พ่อ ๆ แม่ๆเพิ่นหมานแล้วพู้นน่ะ โอ้ พัดลม
ขาดลมค่ะมิตรแดด
ศาสตร์นึกว่ามันผู้ศาสตร์
ได้สาดพร้อม
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
ทักทายเจ้าไหม โคตรโคตรไหน
เห็น เห็น เห็นผู้สาวแนวบ่ได้ <laughs>
ลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย
ทำไมกัน
ลิขสิทธิ์บอกปิดเสียง
แม่นอยู่บ่
ลิขสิทธิ์ป่ะพ่อ
บอนา
อืม มันเป็นไอ้เป็นดนตรีซื่อเนาะ
ดนตรีซื้อบอนา เอาเพลงฝรั่งหน่อยสิ
บู๊ย น้อยสวยแท้น้อย น้อย หน้าซุ่ม แม่ง
ไฟ
นี่ครับ
ไฟแสงไฟหยัง
ไฟแสงเลยเนาะ
มื้อนี้เพิ่นแห่บ่ แห่แล้ว โอ้
แต่แห่แล้วเลย
เพิ่นแห่แล้วเด้ บ่แห่เมื่อวานสิ
มึงยาหันผู้สาวแต่สวดอยู่
นั่นมันหั้นเด้ รถอั่น เห็นรถแห่ตึม ๆ อยู่หน้ามันหั้น
ขนาดออกบ้านมาตั้งหาหมูกว่าเก็บเที่ยง เธอไปแวะไส
น้อยหน้าปกน้อย อื้อฮือ งานประจำปีบุญบั้งไฟนะครับ ตะไล บั้งไฟตะไลวัดหนองเสม็ด
แห่แล้วแห่แห่แล้ว
เอามา
กราบเรียนคณะกรรมการ
<laughs> ว้าว ว้าว
โอ้โหพัดลมขึ้นหลายเนี่ย
ไปสอยดาว สอยดาว อา พาคนน้อยไปสอยดาวนะครับผม น้อยฟ้อน ฟ้อน ฟ้อน หันมาแหน่ติ หันมาแหน่ คน คน
ป้อนใส่พ่อไหม
อ่าน เอา เอาฟ้อนได้บ่ดู สวัสดีครับพ่อครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ
ทางนี้มันบอก
โอ้ ด้วยดอกสะแบงแหมสวย ๆ หน่อย
แก้ตัวนี่เขาบอกว่าแพงไม่เคยหมานเลยแก้ตัวนี่สักร้อยดิ รอบนั้นยาวต้องหวดนะด้วยแก้ตัวด้วยเอาไทยบุญไอ้บุญนะพัดลมแบบเยอะถ้าแพงไม่ได้แซงว่าไม่ได้
เอาดู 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 โอ้ พัดลม มาของหลากหลายนะครับ
รอบนั้นพี่น้องอยู่อุบลครับหวดสามสิบใบ
เครื่องหนึ่ง
รอบนี้จะเป็นยังไง
อ๋อนี่มันตัดเอาเหรอ
อา คนน้อยเสี่ยงดวงนะครับ มาลุ้นกันครับว่า คนน้อยสิได้หยังนะครับ มาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับ มือ
เอาลูกสาวตักอ่ะ
พ่อตุ้ยอยากลงอ่างบ่พ่อตุ้ย อย่า อย่า อย่าพ่อตุ้ยอย่าลงอ่างพ่อตุ้ย
เขาลงแถวสุขุมวิทกัน
แม่ แน่อ่างแถวสุขุมวิทไปเลย <laughs>
ภาษีห้าร้อยค่ะ
ฮะ
ฮะ
ไว้ไหนนะครับ
อะไรครับ
บอกไม่ดูครับ
ภาษีสองร้อยค่ะจักรยานมาหินโอดภาษีห้าร้อยค่ะ คุณยายอยากออกแล้วนะคะ จับให้ได้นะคะ
นี่มันมามาเอาน้องสิเอาใส่ไหนเมื่อไหร่
อือ มา น้อย
เมารถอีแม่ไปก็ได้
น้อยม้าหินอ่อนแม่ลูกม้าหินอ่อนแม่
มาลุ้นว่าฮัก
มีหอดมาหิงออน
ว่าอื้อ นั่นแม่
จะเอาอะไรครับ
มาหิงออง
ลงแล้วครับลงเรียบร้อย
มีหอดมาหิงออน
แล้วค่ะอยากออกเงินอีแม่นะ
อ๋อเพิ่นอยากออกแล้วเพิ่นอยากออกแล้ว
นั่น เอา
ถ้าหนูไม่เอามาหินอ่อนก็เอาน้ำยาล้างจานได้ค่ะ
ไม่เอาค่ะ
อีแม่ภาษีเท่าไหร่
โอ้ยเราตอนนี้เป็นซีแท้
อีแม่นะภาษีคุณแม่คุณแม่นี่ก็เลือกได้นะคะ เบอร์ไหนก็ได้ยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะล้างจานเอี่ยมอยู่นะคุณลูก
เออ
แต่เสียทีกินเยอะไปหน่อย คุณลูกต้องมีข้าวเยอะๆนะ
เปลืองมาสั่นก่อน เปลือง
ส่วนหลายคุณพ่อมักเบอร์สองครับ
ก็ตักเอาอยู่นี่เตะ
ไม่แนะนำให้เลือก
อ่าครับ
แม่นตัก
เอาเอาเอาเนี้ยตัก
ตองสามตองสาม
บ่บ่แม่นสอยดาวอันนี้เป็นเป็นอ่างอ่างเบอร์
เอาลุ้นมาลุ้นครับ
อ๋อก็ดีแทนตักอ่างแต่ใคร
คุณแม่อยากออกรางวัลใหญ่แล้วจับให้ได้นะคะยาวแต่สันไลนะ
เอา
ไม่อยากวิววิวมาจากไหนบัดนี้
ต้องหัวใจมาแสดงอารมณ์
ผู้ไรเป็นอย่างวิววิวมาจากไหน
ต้องหัวใจ
อ่าน้อยน้อยมารุ่นน้อย
โสพจน์
น้อยมารุ่นน้อย
ไอ ไอตาสะสารามา
ออกแล้ว
ออกแล้วครับออกแล้วออกแล้ว
กางเกง
เออได้กางเกง
ส่ง
ส่งส่ง ทั่วไปเนอะ มึงเป็นแนนแต่กูเปิดงาน
วอลแขวเด้อ
บอบ่ให้
<laughs>
ทั่วไปคืออะไร
จักรยาน
กระติกน้ำน้ำยาปรับผ้านุ่ม
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
สันไล หอยกูไม่ได้ทั่วไปแต่ ผงซักฟอก
เอ้ได้แล้วสันไลได้แล้วดีใจเอ้ เนี่ยนะ
แก้ว
ฝั่งหมอลำมาซอยดาเอตักไข่ปลาแล้ว
บ่ถือเลขถืออันนี้ก็ยัง
ก็ถือเลขก็ถือซื้อมาตั้งหลายใบ
เนี่ยกระมัง
กะละมัง
เออได้กะละมังแล้ว
กระมัง โอ้กระมัง
กะละมังอันใหญ่นะเลย
ของของเขาให้เอาเยอะแยะ
แนวล่างถ้วยพอดีแต่กะละมังสั้นไล่พอดีเลยผม
ของสั้นก็
<laughs> ครบพอดีเลย
น้ำยาปรับพนุ่ม
อ๋อว่าสิเอาอันมาหินอ่อนแหม่ ใส่รถเมื่อบ้านได้พอดีเลยมาหินอ่อน
แล้วก็พูดพูดอะไรเลย
อ่างนะครับอ่างไข่ปลา
เฮงเฮง
มาเด้อครับมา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 
คือเม
ร่วมสนุกกันกันนะครับ
เออ
ได้บุญน้ำนะครับผมได้ของเมื่อใส่น้ำนะครับ อ่างไข่ปลาทางวัดคุณจัดขึ้นนะครับ คล้ายๆสอยดาวแล้วครับผม
ไหนพ่อใครดิ
เนี่ยของรางวัลหลากหลายนะครับ
ไม่ใช่ใช่ก็มา
มีหอดพัดลมจักรยาน มีหอดแนวสำบายด้วยลูกแนวสำบายไหมน่ะแม่ เออมีแต่นอนกับนอนเนี่ยกันได้ปี
นี่ก็ที่นอนเบา